สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆป้าๆน้าๆทุกคนนะคะ ตอนนี้น้องมายเมฟก็อยู่ที่บ้านนะคะ แต่ว่าอยู่บนรถค่ะ วันนี้เรามีสัมภาระเยอะแยะเลยพี่น้องคะคุณนะ นี่ตัวเล็กก็นอนนะคะ หลับปุ๋ยเลย นี่ป๊าปี้ก็เตรียมที่นอนไว้ให้หนู นอนข้างหลังนะคะ ป๊าปี้ก็ขับรถแล้วก็ย่าๆก็นั่งอยู่ข้างหน้านะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปยโสธรนะคะ ไปส่งคุณย่าจ๋า นี่จะไปส่งคุณย่าค่ะ ย่ากะมาตั้งแต่วันสิ้นเดือนบ่เหรออ๋อไม่ใช่ ย่ามาตั้งแต่หนูคลอดเนาะกลางเดือนเนาะย่ามาประมาณวันที่14นี่แหละ ย่ามาได้2 อาทิตย์พอดีร้านได้2 อาทิตย์พอดี ย่าก็เลยยังไม่ได้ทำข้าวก็เลยเป็นห่วงจะไปหว่านข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะมาใหม่ จะมาวันที่จัดงานให้น้องนะคะ จัดงานต้อนรับน้องมายเมฟนะคะ รับขวัญผูกแขนเอาขวัญเขาบ้านเฮาพี่น้องคะแต่ตอนนี้ก็บอกไปก่อนแล้วล่ะแต่ว่าก็สิจัดงานให้เพิ่นนะคะหนึ่งในชีวิต ครั้งหนึ่งต้องมีหนึ่งครั้งนะคะ ที่อยากจัดล่าช้าเพราะอยากให้น้องมีอายุที่แบบ1 เดือนถึง2 เดือนก่อนนะคะ นี่คุณย่าก็มาแล้ว นี่แม่ <laughs> สวัสดีค่ะไปส่งยาจ้าได้มื้อนี้ยาจ้าเป็นห่วงห่วงทั้งหลานห่วงทั้งเขาเขาก็ทันได้เฮ็ดอยู่เพียงใดบัดนี้บ่มียาจ้ามามีสิเมื่อยได้บัดนี้ ปกติมียาจ้าน้องก็จะอยู่กับย่านะคะ ตอนเช้าถ้าไม่มีก็ได้นอน2 ชั่วโมงแล้วลุกมาปั๊มนมเฮ้ยมึงพอมันแต่งที่นอนให้พี่น้องคนนะ
แบบอลังการ
<laughs> วันนี้สิบ่มักรถบ่เนาะพอเพิ่นว่า
เออ มันสินอนดีแล้วบาด โอ้ยรถเพิ่นก็ส่วนตัว
รถส่วนตัวแล้วรถไมเมฟนั่นนี่เพิ่นน่ะของสัมภาระเพิ่นมีแต่ของลูกนี่ก็นอนอยู่บัดนี้
โอ้กูลืมเกือบว่ามันจ้อยถึงอีกแล้ว
<laughs>
เปลี่ยนรองเท้า
ใส่รองเท้าคู่เก่าขึ้นรถบ่คู่เจ้าของเอาไว้บ่
อืม
นี่คือนอนดีแท้กลางเว้นแหม
มันเช้ามันกวนแล้วเด้
กวนแล้วบ่ลูก นี่ก็จะใช้เวลาเดินทางจากชั่วโมงแม่
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจิบกับสิทายตอนนี้ไปนำแล้วก็บรรยากาศข้างถนนไปนำแน่ไทยคนหน่อยไปนำแน่แล้วก็พุ่นละไปฮอดบ้านเฮาพุ่นละพี่น้องอยู่ยโสธรพุ่นละจ้ะหนูได้ที่นอนใหม่แล้วค่ะ ต้องให้นอนที่นอนเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เอาคาร์ซีทขึ้นนะคะ เพราะว่าน้องเดินทางค่อนข้างที่จะนานอยู่ เดี๋ยวน้องจะเหนื่อย
อืม
นะคะ
นอน
เป็นไงปะปี
สวัสดีครับผม
<laughs>
เอ้าคือได้หมองนอนดีแท้
จักผู้ใดเฮ็ดให้บุ
ว่าทางนี้
ผู้ใดเฮ็ดให้หลาบุล่ะ หนอนดีปานยังพี่น้องเอ้ย แล้วเราได้เวลาออกเดินทางแล้วค่ะ
ครับผม
ที่เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับผม
เขื่อนอุบลรัตน์ละจ้า เดินทางต่ออีก 3-4 ชั่วโมงนะคะ
โดย
โดยประมาณ น่าจะถึงประมาณ 1 ทุ่ม
นี่เลย
นี่เลยค่ะ
มันยังไม่รวมจอดนะครับ จอดกับมองละ
ประมาณ
10 นาที
ก่อน 2 ทุ่มไป
บวกไปอีก 30 นาทีอ่ะ
ก่อน 2 ทุ่มนะคะ
ใช่
นี่สิฮอดง่ายบ่บุพี่น้องเอ้ย
หืม
ถนนก็เฮ็ดไปนำ
เนี่ยไปนำเพราะในเครื่องอยู่ได้นี่นะ
<laughs>
พามาเบิ่งแมคโครพี่น้อง อยากได้อยู่คนเดียวยังนี่ปั้นจันยังนี่
ไง
ตั้งครัวนี่ มันตอกอีหยังเหรอ
เป็นแนวตอกบ่ น้ำไฟฟ้าอยู่พี่เด้ลูก
เก็บภาพบรรยากาศพี่น้อง ไปไหน สุดลูกหูลูกตา
อืม
โอ้โหใหญ่เห็นเข็มไหมด้วยพี่น้อง
นี
โอ้เห็นห้องบ่ล่ะพี่น้อง
่ <laughs> ถึงบ้านแล้วนะคะกำลังจะถึงบ้านตอนนี้เป็นเวลา 1:40 พี่น้อง
คลาดเคลื่อนไป20 นาทีมันจอด
เพราะว่า เราค่อยๆมานะคะ แล้วก็จอดปั๊มไปนำแน่ ซื้อของฝากมาฝากปู่นำแน่ อันนี้ก็ ขับรถมากำลังสิฮอดหน้าบ้านพี่น้องคะจนค่ำมืด บ่เห็นทาง
บ้านนี่ก็สิมืดแหน่จักหน่อย
บ้านนี้ตั้งเมือดดอก บ้านนอกเนาะ
จำบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้อ๋อมันต้องเลี้ยวอีกติ
แม่น
นี่ดิยายแดงตัวนี้
ของเจแดงบีบแกได้ไหม
เห็นคุณแม่ข้างบ้าน
อืม
โอ้เด็กหยังมาส่งพญาเรียนบ่นี่ ที่ว่าพากันไปบ้านพ่อว่าหั่นกับตาย พ่อว่า
จะถึงแล้วเมฟเอ้ย เมฟหน่อยก็นอนอยู่กับยายาอยู่พุ่น นอนหมดมื้อหมดเว็นกวนปู่เด้อมื้อแลงนี่ เอากินนมหังกะแล้วเด้อนี่พี่น้อง
มันมืดแต่ทางฮอดเรือนเห็นบ่เรือนมืดๆพุ่น
โอ้ยบ่เห็นเหือดบ่แม่นไก่เคียถมมาแล้วบ่เฮียนเฮา เอ้อ
ถึงยังใกล้ถึงแล้วข้างหน้า ถึงแล้วค่ะ
ขึ้นได้บ่ล่ะนี่ จอดตันกันเบิดละ
ผู้ใดอ่ะรถไฟ
บ่เห็นเลยเด้
บ่เห็นเลย
ถึงแล้วบ้านอยู่นี่นะคะพี่น้องเดี๋ยวบ่เห็น
เนี่ย ที่บอกแล้วบ่
โอ้เขาเคลียร์ทั้งเขาเคลียร์ทั้งที่ โอ้ยบ่คุยก็ปล่อยลูก
ปูถ่าอยู่พุ่น
โอ้ย เดี๋ยวบ่ได้รับตันทางกันไปนี่
ใช่ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ไปละปูก็สิกินเนื้อย่างกันตัว
ปูใส่ละปู
ว่าเอาเนี่ยล่ะปวดแขน
ครับหลานี่
มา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 ถึงแล้วมาถึงแล้ว
นอนเฮือนนอนซ่านเลยลูกของเรื่องของเด้อ
ไปบัดนี้ลงรถ ไปมามีถึงแล้ว เอาของเข้าบ้าน เลี้ยงแมว
แม่อยู่บ่
ถึงแล้วบ้านย่าจ๋า โอ้ คือให้เมียถือว่าสิว่าอันถ่ายคลิปอยู่ ของฝากได้ทุเรียนพร้อมบัดนี้
ของฝากเพื่อนแม่มา ถึงบ้านย่าแล้วค่ะ
ถึงบ้านย่าแล้ว
เอาอีหลาไปใส่ละ
อีหลาอยู่กับป้าอยู่
ย่าอยู่กับป้า
อีหลา
พอละเอาไป
เจ้าละสินอนเฝ้าบ่ได้
<laughs>
เจ้าน่ะ
ว่า
นี่ล่ะลูกเอาเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวปะปีไปเอาเบาะมา
ปูเตรียมที่นอนให้หลานบัดนี้
นั่น
รีตาถึงเบิ่งงูได้ตายเสียแปดแปดวันมึง
มา
<laughs>
เดี๋ยวปีไปเอาเบาะมาอยู่
เอาทุกคน
ใส่แขนยาว
ในรถเนาะ
โอ้สงสารเอื้อยเอื้อยเอาแกไม่มีด้านเลยนะ เอื้อยนะเปเอเปเลย
ข้างในก็ได้
เฮ็ดแล้วปี
ปูแล้วพี่น้อง
หันไปทางหุ่น
เอาทั้งตีน
เออทั้งนี้ทั้งหัวเด้
เออ มาปีนใส่รถไปซื้อบางหันนี่ทั้งนี้ทั้งหัว
เอาผ้าชมพูออกมา
เอาหมองหมองหมองเออ บ่ออกจากผ้า
เอาผ้าออก
ที่ละกัน
โอเค
วิธีขานั่นก็หายได้บัดนี้
เอาได้บานนี้นมอยู่ไหน
ว่าเขากินแล้ว
บ่
อุ้ยบ่ตื่นเด้อ
ถึงบ้านแล้ว
แม่คุณพ่อเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยวันนี้มีเพื่อนคุยปกติ ขี่รถผู้เดียวพี่น้อง อมน้ำลาย
บกเอิกไปนะ
หมอน
ผ้าออกก็จะแบบพี่มันห่อน
ธรรมดา
ลุกก่อนนะ
มีที่นอนห้อง เอาเลย
โอ้ยระเบิดตึง
โอ้ยอย่ามา
เดี๋ยว
เจ้าเด้อเจ้าเอา
เดี๋ยวฮอนต้นทัดลง
ไม่แหละ
มื้อเช้านี้ตั้งแต่6 โมงจน4 โมงเช้า
โอ้ยใหญ่โพด
แม่ก็
หอน
เสียงทีวี
นี่มาหอนเพื่อนขึ้นนอนเถอะเนาะมันเนาะ
อาบน้ำลูก ตื่นอาบน้ำเมฟ เมฟน้อย นี่เหรอที่นอนหนูอยู่นี่เหรอ เอา
เอาเร็ว
เอาเอาเอาแล้วเอา
เอาแม่ปูป่ะเนี่ย
<laughs> วันนี้นะคะ วันนี้จะได้นอนกับปู่กับย่า2 คืน
บอกตามาเนี่ย
เพราะว่า <laughs> ปู่เรียกร้องมา ปู่ว่าจะเลี้ยงให้ โอเค จัดไปค่ะ
พรุ่งนี้ป้าตึงจะมา
แล้วพรุ่งนี้พี่สาวเขาจะมาหานะคะ
จะเดินตามรอยกันหรือเปล่ามาลุ้นกันความใหญ่
<laughs>
หอดบ้านหอดซ่องแล้วล่ะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคำอวยพร
จ้ะ
เดินทางปลอดภัยนั่นนู่นนี่ครับผม
มันนอนเมดมือบ่
โอ้ยมาเป็นกวยอู
ตื่นมาแต่กิน
ว่าที่ถามอยู่ว่าอันอยู่เฮือนกับขี่รถได้ดีกว่ากัน
สิว่าขี่รถนั่นแหละ
คือขาวแต่ว่าขาวก็อ้อมคน
เมฟถึงบ้านปู่แล้วนี่ บ้านป้าปีด้วยนี่
พี่นั่ง ยิมนาสติกเลยเนี่ยพี่เนี่ย
อืม
นะ ยังเนี่ย
ขอมันใจ
ไหน
ตัวละ พอมึงเอาเด้อ
ผู้หนึ่งเขา ยาในใจยาเลย
เออ
เขาพร้อม
ทางบ้านก็เตรียมโตถ่าครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเสียงล่มเขาบ่ขอโทษขออภัยด้วยนะเอาแล้วเอาแล้ว
เอาละเอาละ เอาแล้ว เดี๋ยวปู่อาจะมา
เอา
ซ้ำนั่นเลย
นอนเว้ยซื้อนี่ เว้ยนี่คือเป็นหนังสือ
ต่างทินบ่ล่ะ
มันสิฮ้อนแล้วล่ะ
หนูลูก
ใจสุดสบายเด้อมื้อแลง
มาหอดเงินหอดสร้างเด้อ
หอดบ้านเลย หอนหอนหอน
ขึ้นห้านแล้วพี่น้องบัดนี้
เออ
ขึ้นห้านแล้ว
แอะซื้อก็เอาบ่ แอะซื้อก็เอาบ่
หยุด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 
เอาปูเอา
หยุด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 
ปูอุ้มได้แล้ว
โอ้ยโลด อะจุงจุงจุงอะจุงจุงจุงอะจุงจุงจุงแล้วก็จุงจุงจุง ว่าจังไร
เหมือนบ้านเราไหมลูก
อยู่ไสวะ
หนูเหมือนกัน
มาจังไดว่าจังได
มันสิว่า พาไปยโสแหน่มันสิว่าเดะบัดนี้
มาถึงบ้านแล้วเห็นไหม
อืม
อืม
สิให้เฮ็ดหยังมาฮอดเฮือนคนล่ะ
อืม
เอาออกมาได้บ่บุล่ะ อะทิงทิงทิงละอะทิงทิงทิงละอะทิงทิงทิง
อะดึงตึงตึง ผู้ดังปึงเวิบปึงเวิบ
อืม คนอยากให้อุ้มซื่อๆดอกแนวนี่บ่ล่ะ
นั่นตาตีหมอกกอกบัดนี้
อืม
เอ้ยตาไหมว่ามึงกูกินโยกเกินเลย
อืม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 
โยกเกิน
อะทิงทิงทิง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 ละอะทิงทิงทิง ทิงทิงทิงละทิงทิงทิง
ตาจางน้ำ
อืม อาบเลยบ่
คนหนหวยเบิดมือเบิดเด่นเอาบ่เหลียวว่างบ่ทันเตรียม
เอาบ่ เอาสิอาบแล้ว
ว่าใส่น้ำใส่กะละมัง
มันมีเฮ็ดหยังน่ะ
มันมี จิ้ม มีจิ้มบักเงาะ
จิ้มบักเงาะ
ทิงทิงทิงอืม
ว่ามันหวานบ่
บ่
เออเฮ็ดให้ได้เด้อนั่น เอาไว้สิคีบก็หั่น
ปูหนึ่งเขาความเพื่อน
อืม
อุ่นไว้จังซั่นดอกตัวมันบ่อุ่น
แซ่บเป็นแซ่บที่บักเงาะเนี่ย
อุ่นไว้ซื่อๆดอกมันสิบูด
แซ่บ อย่าปล่อยให้อยู่ผู้เดียวเลย มี3 โลก็สิหมด3 โลของหวาน
อืม
อืม
เมื่อไหร่กินผู้เดียวหมดโลนึงอ่ะ ไม่อร่อยหรือเปล่า
โอ้เย็นดีบ่ล่ะเย็นดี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 
พาพี่น้องมาเบิ่งรูปปะปีก่อนเต็มเฮือนอยู่เด้อนี่ ไหนแน่วะพี่ จบเสยพี่น้อง จบปี60ตัวนี่ตอนนี้ปี6ไหน65 5 ปีแล้วตัวนี้
5 ปีแล้ว
คนลึงมือตัวแนวนี่
รับจ่อย <laughs> เงียบ มันเริ่มหนาคือผู้ชายแล้ว
อืม มาไปเรื่อย
ทางบ้านกำลังเตรียมตัวท่า
อืม
<laughs> เตรียมตัว ต้อนรับอีหล่า
มือเลยล่ะ
ทางนี้นี่นะนี่มาฮอดนี่
โอ้ เอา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 
รับบ่ตื่นเลยอ่ะ
เตือนยวงหันนี่ คนลึงอุ้มไป
เอา
ไปเดี๋ยว
ซื้อดอก
พอฮอดบ้านฮอดบ้านฮอดซ่องปลอดภัยแล้วพี่น้องคะขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกคำอวยพรล่วงหน้าเนาะ
วันนี้ขอบคุณ ครับผม ครับ
อืม
ค่ะเดี๋ยวจะพาอีหลาไปอาบน้ำก่อนให้เพิ่นตื่นก่อนนี่ปูกับยาสิได้คันขี่กัน2
ผม โอเค
มื้อ <laughs> เตรียมพร้อมเด้อพ่อ
<laughs> โอเค
อืม
โอเคค่ะไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย